เราจะสร้างเด็กที่ฉลาด เก่ง และจิตใจดีต้องเริ่มที่ไหน แน่นอนคำสั่งทุกอย่างออกมาจากในนี้ สมอง
แต่อะไรที่จะกระตุ้นการทำงานของสมองได้ดีที่สุด นิ้วมือมีเส้นประสาทมากมายที่สัมพันธ์กับคำสั่งของสมอง ที่ให้สมองสร้างเครือข่ายเส้นใยจุดเชื่อมต่อ และสร้างไขมันล้อมรอบเส้นใยสมอง
แต่ทำไมเราจะต้องกระตุ้นการทำงานของสมอง ความฉลาดไม่ได้ขึ้นอยู่กับขนาดของสมอง
แต่อยู่ที่เซลล์ประสาทที่จะเชื่อมต่อกันในสมองที่จะเกิดขึ้นตั้งแต่เด็กอายุ ห้าถึงสิบห้า ปีเท่านั้น หากเส้นใยสมองไม่ถูกกระตุ้นระหว่างนั้น ก็จะเสื่อมสลายไปเรื่อยๆ
ซึ่งเราคงไม่ปล่อยให้เด็กๆสูญเสียศักยภาพที่จะได้รับการพัฒนาสูงสุดไปอย่างน่าเสียดาย แต่การเรียนปกติมักจะเน้นการใช้ดินสอคำนวณบนกระดาษ ซึ่งทำให้สมองได้รับการกระตุ้นแค่ด้านซ้ายเพียงด้านเดียว
หลักสูตร Smart Brain จึงเริ่มจากการคำนวณโดยใช้นิ้วมือที่สามารถกระตุ้นการทำงานของสมองโดยการใช้ลูกคิด การคำนวณลูกคิดอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดการเชื่อมโยงของเซลล์สมอง เมื่อมีโจทย์นักเรียนจะใช้สมองฝั่งซ้ายในการคำนวณซึ่งคิดในแง่ตรรกะ
และใช้สมองฝั่งขวาตอบสนองการมองและสร้างจินตนาการ ทำให้เกิดทักษะการคำนวณขึ้นทันที โดยสมองทั้งสองฝั่งจะทำงานประสานกัน เกิดการเชื่อมโยงของเซลล์สมองระหว่างซ้ายขวา ที่จะประสานความสามารถของสมองฝั่งซ้าย คือการคิดวิเคราะห์ตามหลักเหตุและผล คำนวณ จดจำ และเรียนรู้ภาษา เข้ากับความสามารถของสมองฝั่งขวาที่ทำหน้าที่ควบคุมอารมณ์ จินตนาการ มองเห็นภาพรวมและวางแผนได้อย่างรอบคอบ
สมองจะหมุนเวียนอย่างต่อเนื่อง เกิดศักยภาพที่ล้ำลึกในสมอง และสมองทั้งสองข้างที่พัฒนาด้วย Smart Brain จะสามารถรับข้อมูลได้มาก และกว้างขวางกว่า นอกจากจะรับข้อมูลแล้ว สิ่งสำคัญคือการที่เด็กๆจะสามารถประมวลผล คิด วิเคราะห์ และสังเคราะห์ข้อมูลที่ได้รับออกมาได้อย่างเป็นระบบ เพราะสมองที่ถูกกระตุ้นจนพัฒนาเต็มที่จึงพร้อมรับกับประสบการณ์ที่จะผ่านเข้ามา
เมื่อลูกหลานได้รับการพัฒนาสมองให้ดีขึ้นทั้งซ้ายและขวาไปพร้อมกัน จะก่อให้เกิดสมาธิที่ดีในทุกๆการเรียนรู้ คณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ศิลปะ สังคม และวิชาอื่นๆ
นอกจากจะเป็นการสร้างสมดุลทางสมองแล้ว การพัฒนาสมองทั้งสองข้างยังช่วยควบคุมภาวะอารมณ์ และเกิดความคิดสร้างสรรค์ได้อีกด้วย
การเรียนการสอนแบบ Smart Brain เราได้เตรียมให้เด็กๆ มีต้นทุนทางปัญญาที่ไม่มีวันหมดไป และจะพัฒนาไปตามทักษะของแต่ละคนได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด อย่าปล่อยช่วงเวลาที่ดีที่สุดของเด็กๆ ให้สูญเปล่า เพราะเราไม่รู้หรอกว่า อนาคตของเขาจะเป็นอย่างไร แต่เรามั่นใจว่าสมองที่พัฒนาเต็มที่จะติดตัวเขาไปตลอดชีวิต และผลลัพธ์นั่นอาจเป็นอะไรมากกว่าที่เราคิดก็ได้
Four, six, nine, seven, nine. Answer.
Thirty-five.
thirty-five. برافو، ممتازين. ممتازين، يعطيكم العافية.